สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วก็มาสีข้าวต่อ อันนี้เป็นข้าวของแม่กายนะคะ ข้าวเจ้านะคะนี่นะ ข้าวเจ้างามมาก ข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้าทั้งนั้นเลยนะคะ นี่วันนี้ปีนี้เราก็จะขอเปลี่ยนกับแม่กายนี่แหละ พอดีมาสวนยางนะคะ มีหูจักได้ว่าข้าวสีนี่นะ แล้วออกมาสวนยางออกมาเกียร์หมาน้อย กำลังสีนะคะ เดี๋ยวช่วยเขาก่อน ซอยเขาก่อนยังไปเกือมาน้อย เนี่ยรถสี เป็นขั้นเดียวกันกับสีของยายแหลมนั่นแหละค่ะนี่นะ เนี่ยค่ะ ประชากรประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็สอเหี่ยว ตั้งไว้ก่อนนะคะบัดนี้ เริ่มขึ้นแล้วการสี ยังอยู่ใกล้อยู่เรายังไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่ นี่ค่ะไปดู ไปเบิ้งเม็ดข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเจ้านะคะ สวยงามมากเป็นข้าวหอมมะลินะคะ มาจากเมียงอุบล
เอาแล้วไม่ทันนะ
หลายงานมากนะคะ วันหนึ่ง ธุรกิจพันหัวล้านของยายทู่ ข้าวเจ้าจะเป็นข้าวที่หล่นง่ายมากนะคะ ดึงนิดเดียวก็หล่น คุลงวุ่นวุ่นคุณเด้ เดี๋ยวละคอเป้นกับแม่ก่ายค่ะจัก2-3กระสอบ มาใกล้จะหมดแล้วนะคะ นี่ได้หลายกระสอบ อันนี้คือใกล้จะหมดแต่ยังไม่หมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22 23แล้วนะคะ อันนี้คือข้าวเจ้าทั้งนั้นเลย แม่ผู้ใหญ่นะคะ แม่ผู้ใหญ่แม่กาย เป็นญาติๆกัน ถูกทิศถูกทางมากนะคะ ลม ตอนไปสีของแม่แหลมน่ะ ลมตีกลับ โอ้ยลำบากมาก คันคาย คันคายก็คือ คันนั่นแหละ ฝุ่นฟางข้าว ฟางข้าวนี่มันจะทำให้เราคันนะคะ ระคายเคืองผิว คันคายก็คือระคายเคืองผิวนั่นแหละค่ะ นี่ยังเหลือข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเจ้าใกล้หมดแล้ว ยังเหลือข้าวเหนียว ข้าวเตี้ยเนี่ยค่ะ กระสอบได้นะนะ กระสอบนะ อยู่นะแยงนะ กระสอบนะ นี่ค่ะ ผลผลิตของชาวนา เป็นกระสอบนะคะ กว่าจะเป็นกระสอบมาแบบนี้นี่โอ้ ทั้ง หว่านกล้านะคะ ทั้งไถ ทั้งดำ ทั้งอะไร กว่าจะเป็นเม็ดข้าวมาให้เรากินนะ ผ่านหลายขั้นตอนมาก อันนี้ก็ยังไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะได้กินนะคะ เนาะ แต่ต้องเอาไปสีอีก เอาไปนึ่ง เอาไปแช่อีก โอ้ย เยอะแยะ อันนี้เป็นข้าวเจ้าของเขานะคะ ข้าวเจ้าเขาจะสมบูรณ์มาก สวยมาก เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนนะคะ จะขอเปลี่ยนเอาข้าวเหนียวเปลี่ยน ราคาอาจจะไม่เท่ากันหรอกข้าวเจ้าจะแพงกว่านิดนึงแต่ว่าข้าวเจ้าจะเบานะคะข้าวเจ้าจะเบากว่าข้าวเหนียว เทียบแล้วนะคะกระสอบต่อกระสอบนี่ ถึงราคาจะต่างกัน แต่พอคิดเป็นเงินมาใกล้เคียงกันค่ะไม่ได้ห่างกันหรอก ข้าวเหนียวจะหนักข้าวเจ้าราคาจะสูงกว่าประมาณ20 บาท หมายถึงต่อเขาเรียกว่าหมื่นนะคะหมื่นนะคะ คือออกมาแล้วเขากำลังปั้มขึ้น คือหล่นเยอะนะคะ ข้าวหล่นเยอะไหวไหมนั่น นี่นะคะถ้าเบิ่งข้าวงาม เพราะว่าข้าวที่ล่นนะจะเป็นข้าวมะทั้งเบิด
มาตรงทั้งหมด
เป็นตะงั่น <laughs> เป็นตะงั่นค่ะเวลาข้าวลงมานะ ลีทางพญาสีก่อน
โล่งแล้วนะคะโล่งกัน เอ๋บอก
นี่เต็มออกมาเลย นี่แหละค่ะโล่งสี่ข้าว คุณอะข้าวเดียวเต็ม ปื๊ด หนักคัก ปาดเลย ใกล้จะหมดแล้วล่ะ กินไอกองฟาง โอ้ได้หลายได้หลายได้หลาย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25แม่นบอก26บอกค่อยนับผิดบอก
อ่า
ทางคุณก่อน 26บ่26กระสอบนะคะ27ไม่เต็ม ฮะ กระสอบเลยจังอัน ต่อไปก็สีข้าวเหนียวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ หลายงานบ้างนะคะใน1วันของเกษตรกร สวัสดีค่ะ